องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ผสมแร่เหล็กน้ำพี้แหมสภาพไม่ได้ใช้เลยครับ จมูกโด่งเฟี้ยว สนิมนะครับสำคัญออกไซด์ต่างๆ เชิงช่างครับ เชิงช่างก็สำคัญนะครับ ความเก่า เราต้องหาความเก่าให้เจอนะครับ หาความเก่าให้เจอ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง พระผสมแร่เหล็กน้ำพี้นี่หายากนะ ผมมองว่าหายากนะครับ คงไม่ได้ สร้างกันเยอะนะครับ หลักการสร้างแบบโบราณนะครับ ติดก้านชนวน นะครับ ยุคกลางถึงปลาย เดี๋ยวชมคลิปเต็มได้ครับ เดี๋ยวชมคลิปเต็ม สวยงามนะครับ